ครับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคนครับพบปะกับบ่าวปัญญาเช่นเคยครับกับบ่าวปัญญาคนเมืองลอยเกินครับ มื้อนี้ครับ อยู่สวนครับสวนแห่งแล้งคือเก่าครับผม <laughs> กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเด้อครับผมเด้อมื้อนี้พบปะกับบ่าวปัญญานะครับช่อง Orasa Tanasorn Channel นะครับ นี่ครับ อยู่ไฮ่อยู่สวนครับ <laughs> กับข้าวเที่ยงครับพี่น้องจักสิกินนี่หยัง คิดหยังบ่ออกอะต้มมาม่าแหล้วครับ แนวมันง่ายครับ มื้อนี้ เออครับ นี่เอ้ยใส่เนาะเอาเดี๋ยว ซ่อนผมไปใส่ละครับ ต้องหันว่างมื้อนี้โอ้ มาเด้อครับมากินข้าวเที่ยงนำกันพี่น้องไง ต้มมาม่าใส่ไข่ ใส่เต้าหู้ครับนี่ จักจะกินนี่ยังครับคือพ่อนี่แหละครับนี่ นี่ กับข้าวเฮาครับนี่บรรยากาศสวน บรรยากาศสวนกล้วยเฮาครับหม่องเก่าแล้วครับแต่ว่าสวนผักกะแห้งโพดครับนี่บ่ทันได้เห็นหยังอยู่ครับ เดี๋ยวบ่าวปัญญากำลังจะ เริ่มจัดการครับขอเวลาสักครู่ครับผมนี่ เห็นไหมครับ บรรยากาศหลังจากเย้าบ่ได้ ถ่ายคลิปโดนนะครับว่าคลิปสวนนะครับบ่าวปัญญาก็อยู่สวนคือเก่าล่ะแต่ว่าบ่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ครับก็วิ่งงานวิ่งหยังแหน่ครับ นี่ นี่ มีโอกาสมาเนี่ยครับ อยู่สวนนะครับต้มมาม่าสุกแล้วครับพี่น้องอื้อ ไป เป็นตาแซ่บบ่ครับพี่น้อง สุดยอดขนาดเลยนะครับเนี่ย เอ๊ะเปิด ผักขนาดครับ มาเดี๋ยวเรามากินข้าวครับผม นี่ครับพี่น้อง บรรยากาศครับ สดต้มมาม่ามาครับร้อนๆนี่น้ำ โคกเย็นๆครับพี่น้องครับนี่ ฮ้อนคักฮ้อนแน่ครับพี่น้อง ไข่แน่แต่มีห่มใหม่นะครับนี่ ไข่แน่อยู่ครับ บรรยากาศแห้งครับ มาครับวันนี้ ขอขอโทษเด้อครับวันนี้เพราะว่า บ่มีคนถ่ายก็บ่มีขากล้องนะครับ อันนี้เคสพิเศษครับมื้อนี้ แวะมากินข้าวซื่อครับแต่บ่บ่ฮู้ว่าสิกินอิหยังไหมครับก็ คืออยากต้มมาม่าครับก็มานี่ครับ อืม ยอดเลย ลวกปากบ่น้อครับเต้าหู้ จานเต้าหู้ลวกปากก็ได้ครับ ต้มมาม่าใส่ไข่ใส่เต้าหู้ครับ ของมักบ่าวปัญญาครับ มีบักเขือเทศนำ เขือเทศสวนเราเองครับ อืม ฮ้อน ครับพี่น้อง เรื่องฮ้อนขอให้บอกเลยครับ อากาศก็ร้อนอยู่แล้วครับก็กินร้อนๆนะครับ อืม ฝากกันเด้อครับพี่น้องฝากกดติดตามบ่าวปัญญาแหน่เด้อครับ ช่วงนี้ที่เริ่มมีเวลาขึ้นมาแล้วครับช่วงว่างหั้นบ้างานอยู่ครับ แล่นเฮ็ดงานแบบตะพึดตะพือเลยครับช่วงนี้ก็พอมีเวลาแล้วก็สิมา ไล่ ลงคลิปให้เบิ่งเรื่อยๆล่ะครับ ฮ้อนครับ แบบว่า ถ่ายเองนะครับ มือหนึ่งจับมือหนึ่งกินเนี่ยแหละครับ ครับน้อง อืมหอมหอมใบกะเพราไหมครับกะเพราเราปลูกเองนะครับ ยอดนะครับ หอม อืมยอดครับ เต้าหู้ครับ คักขนาดครับผม โอเค โอ้ สุดยอดครับแซ่บขนาดครับแต่ว่าร้อนครับ อืม เบิ่งเหงื่อบ่าวปัญญาพี่น้อง จนเหงื่อตกแล้วครับ สุดยอดเลย เปลี่ยนเปลี่ยน สุดยอดแล้วครับ กินข้าวไปนำครับบรรยากาศ นะครับ บรรยากาศอยู่สวนนะครับ ฮ่มไม้ครับ คิดว่าบ่าวปัญญาก็สินั่งอยู่นอนอยู่ฮ่มนี่แหละครับมื้อนี้ สุดยอดครับ เปหน่อยเออ แต่งาไม้โลนใส่ครับ เราจะนอนเปครับวันนี้นอนเว้น เปไปทางนอนเว้นครับ เออเดี๋ยว กะ สำหรับคลิปนี้ครับบ่าวปัญญากับบ่มีหยังครับมากินข้าวเที่ยงนำกันพ่อแม่พี่น้องนะครับ กะเดี๋ยวบ่าวปัญญาก็สิฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณหลายๆนะครับสำหรับผู้ที่เข้ามาชมบ่าวปัญญานะครับฝากเด้อฝากกดติดตามบ่าวปัญญานะครับกด ถูกใจกดแชร์ให้บ่าวปัญญานำแน่สำหรับคลิปนี้บ่าวปัญญาก็สิฝากไว้แค่นี้ก่อนครับกราบขอบคุณหลายๆครับผมพบพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับสวัสดีครับ